ไทยพรีเมียร์ลีกวันนี้ สาม คู่นะครับ สวัสดีทุกคนด้วย วันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มเทพบอลนะครับ ก็มาจัดรายการใหม่ของเรานั่นเองนะ ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วย ใครมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้าบอกกันได้นะ แล้ววันนี้เรามาจัดให้ก็เป็นบอลไทยลีกล้วนๆเลยนะครับ ก็เปิดหัวไปที่ทางขอนแก่นครับ เปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนทางสิงห์ท่าเรือนั่นเอง คู่นี้ที่เคยเจอกันครับ ก็ต้องบอกว่าในเรื่องสถิติเนี่ย มักจะเป็นในเรื่องของเกมเจ้าบ้านครับ ใครเป็นเจ้าบ้านก็คือชนะไปตั้งแต่เจอกันมาเนี่ยทางทีมเยือนไม่เคยชนะทีมเจ้าบ้านเลยนะครับ แล้วก็มามองในเรื่องฟอร์มของณปัจจุบันของทางขอนแก่นเองก็ถือว่าดูย่ำแย่นะ ห้า เกมหลังสุดเนี่ยชนะไปสองครับ เสมอไปหนึ่งและแพ้ไปสอง ฟอร์มโดยรวมของทางขอนแก่นก็ยังแอบดูอยู่ในโซนแย่อยู่ แล้วก็เกมในบ้านเนี่ยเขาไม่แพ้ใครมาแล้ว ห้า เกมติดครับ โดยการที่ชนะไปหนึ่งและเสมอไปถึงสี่ครับ ถ้ามองกลับกันกับในเรื่องของสิงห์ท่าเรือถามว่าฟอร์มดูดีไหมดูดีครับ โดยการที่ แปด เกมหลังสุดแล้วที่เขาไม่แพ้ใครครับ โดยการที่ชนะไปถึงเจ็ดและเสมอไปหนึ่งนะครับแต่ถ้ามองในเรื่องลำดับตอนนี้ครับทางสิงห์ท่าเรือชนะนัดนี้ครับแต้มจะเท่ากับบุรีรัมย์เลยกลับกันกับในเรื่องขอนแก่นครับชนะนัดนี้จะมี ยี่สิบสาม คะแนนครับจะแซงในเรื่องของเมืองทองขึ้นไปนะผมแต่ถ้ามองในเรื่องมาตรฐานโดยรวมจริงแล้ว Head to Head เป็นบ่งบอกครับว่าทางขอนแก่นเล่นในบ้านเขาเล่นดีอยู่แล้ว และก็ในเรื่องสถิติในปัจจุบันนี้ขอนแก่นในบ้านก็แทบจะไม่แพ้ใครเลยวันนี้ผมเลยมองว่าการที่ขอนแก่นเล่นในบ้านวันนี้ก็อาจจะยันเสมอท่าเรือได้ครับถึงท่าเรือฟอร์มแรงมากแค่ไหนแต่ผมมั่นใจว่าเกมในบ้านความแข็งแกร่งของทางขอนแก่นจะยันอยู่ครับตอนนี้ขอมองไปที่ทางขอนแก่นได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สองครับเป็นศึกภาคเหนือนั่นเองเป็นสุโขทัยครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางเชียงรายนั่นเองคู่นี้ที่เคยเจอกันครับก็วัดกันที่เจ้าบ้านอีกแล้วใครเป็นเจ้าบ้านคือชนะไปนะครับผมมีแค่เชียงรายในปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะครับผมที่บุกไปเยือนและชนะนะแต่ต้องบอกว่าในเรื่องฟอร์มของทางโขทัยเองนะผมเกมโดยรวมแอบดูถามให้ดูย่ำแย่ไหมก็แย่ครับห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ไปสองแต่กับการทีมเยือนอย่างทางเชียงรายเนี่ยห้าเกมหลังสุดครับชนะหนึ่งเสมอสามแพ้ไปหนึ่งเชียงรายก็ฟอร์ม drop เหมือนกันต้องบอกว่าเป็นสองทีมที่ฟอร์มไม่ได้ดีกันทั้งคู่ครับแต่ถ้ามองในเรื่องจากการที่คู่นี้ที่เขาเป็นเจอกันเนี่ยมันมันต้องบอกว่าในเรื่องของเกมรุกในเรื่องการจบสกอร์สองทีมนี้ก็ยังพอไปได้ครับแต่ช่วงหลังนี้เชียงรายแอบดูฝืดมากนะครับผมในเรื่องการจบสกอร์อาจจะดูขาดหายไปแต่เมื่อไหร่ที่เป็นแบบนี้นะผมหรือว่าเป็นในศึกแบบนี้ในเวลาเจอกันทีไรก็มักจะจบสกอร์กันเยอะทุกทีเลยนะครับผมขั้นต่ำมีแน่นอนสามประตูครับเหมือนวันนี้ผมก็มั่นใจว่าสามประตูเรามีให้เห็นแน่นอนด้านนี้ขอมองที่ทางสกอร์สูงคู่เชียงรายไว้ดีกว่านะครับส่วนคู่สุดท้ายครับเป็นลำพูนวอริเออร์ครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทาง บี จี ปทุมนะครับคู่นี้ที่เคยเจอกันครับเป็นเกมเจ้าบ้านอีกแล้วนะผมใครเป็นเจ้าบ้านคือชนะไปแล้ววันนี้เล่นในบ้านลำพูนด้วยถามว่าลำพูนฟอร์มช่วงนี้เป็นไงครับดูดีครับห้าเกมหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งและเกมในบ้านอย่างเดียวเนี่ยก็ต้องบอกว่าห้าเกมหลังสุดชนะไปถึงสี่ครับแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวแพ้กับบุรีรัมย์ก็ถือว่าฟอร์มไม่ได้แย่เลยเกี่ยวกันกับในเรื่องของทาง บี จี ครับก็ฟอร์มต้องบอกว่าลุ่มดอนครับจังหวะดีก็ดีจังหวะแย่ก็แย่ครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะไปสองครับเสมอสองแพ้ไปหนึ่งฟอร์มโดยรวมก็ถือว่ายังดูแอบทรงกลางๆนะผมเป็นทางดีนิดแต่ว่าปัญหาหลักๆของทาง บี จี เนี่ยคือเกมไปเยือนครับห้าเกมหลังสุดแล้วเขายังไม่ชนะใครเลยโดยการที่เสมอไปสามครับแพ้ไปสองถือว่าฟอร์มดูย่ำแย่อย่างมากแล้ววันนี้ต้องมาเยือนทีมที่มันมีเกมมาตรฐานในบ้านดีอย่างทางโขทัยนะครับผมถามว่ายากไหม ยากอยู่แล้วครับแต่ต้องบอกว่าในเรื่องมาตรฐานของเกมรุกทั้งสองทีมเนี่ยในเรื่องการจบสกอร์มันดูดีทั้งคู่ครับผมก็เลยมองว่าคู่นี้โอกาสที่มันจะจบสกอร์สูงได้มีสูงมากๆครับตอนนี้ผมเลยมองว่าการที่เราลุ้นประตูที่สามดูแบบชิวๆเนี่ยผมมองว่าดูลุ้นง่ายที่สุดแล้วครับตอนนี้ขอมองที่ทางสกอร์สูงคู่ บี จี ปทุมได้เลยนะครับวันนี้ก็จัดไปเน้นทั้งหมดสามคู่นะครับตัวแรกก็มองไปที่ทางขอนแก่นนะครับตัวที่สองมองไปที่ทางสูงเชียงรายและตัวที่สามมองไปที่ทางสูง บี จี นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามรายการใหม่มาด้วยนะครับผมพี่เข้มเทพบอลนะครับก็ฝากไว้หน่อยแล้วกันนะเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มนะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ